หลังจากที่ในวันนี้ได้มีรายงานว่าชุมชน Terra Luna Classic ได้ทำการลงคะแนนเสียงในข้อเสนอสำคัญเพื่อทำการอัปเกรดเครือข่าย เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการกับระบบภาษีและความปลอดภัย โดยการอัปเกรดในครั้งนี้จะช่วยให้เหล่านักพัฒนาและ DApp จากระบบนิเวศของทาง Cosmos ที่กว้างขึ้นสามารถสร้างเครือข่ายของ Terra Classic ได้ ในขณะเดียวกันกราฟราคาของ LUNC ยังคงแสดงสถานะที่คล้ายคลึงกันกับเหรียญ XRP ซึ่งทำให้เกิดการคาดการณ์ว่าราคาของเหรียญ LUNC นั้นจะสามารถพุ่งขึ้นไปถึง 1 ดอลลาร์เหมือนกับเหรียญ XRP ได้หรือไม่ โดยข้อเสนอการอัปเกรดซอฟต์แวร์ 12148 ถูกตั้งชื่อว่าเป็นการอัปเกรดเวอร์ชัน 3.3.0 ได้อยู่ระหว่างในการลงคะแนนเสียงในกระเป๋าสตางค์ของ Station โดยข้อเสนอการอัปเกรด Terra Luna Classic ถูกเพิ่มโดยนักพัฒนาชื่อดังอย่างทาง Stone Cold ตามข้อมูลของทาง GitHub หากข้อเสนอนี้ผ่านเกณฑ์ chain จะหยุดอยู่ที่ความสูงบล็อกที่ 21,163,600 โดยประมาณวันที่ 17 ธันวาคม โดยข้อเสนอการอัปเกรดแบบ chain นั้นต้องถูกตรวจสอบโดยทางผู้ตรวจสอบ LUNC และการอนุมัติจากชุมชนเพื่อกลไกการอัปเกรด Client Terrace เป็นเวอร์ชัน 3.3.0 โดยการอัปเกรดครั้งนี้จะได้นำคะแนนมาจัดการกับระบบภาษีที่เป็นแบบการจัดการแบบใหม่ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประโยชน์ในการใช้สอยบน Terra Luna Classic โดยขจัดอุปสรรคสำหรับนักพัฒนาและ DApp ที่ต้องการสร้างบน chain ของ LUNC โดยหลังจากที่ราคาของเหรียญ Ripple XRP ได้พุ่งทะลุระดับแนวต้านที่สำคัญที่โซนระดับราคา 1 US ดอลลาร์ทำให้ชุมชน Terra Luna Classic ต่างพากันคาดเดาต่างๆ นานาถึงการพุ่งขึ้นของราคาเหรียญ LUNC ซึ่งแสดงรูปแบบกราฟทิศทางทางเทคนิคที่คล้ายคลึงกันกับเหรียญ XRP ท่ามกลางการซื้อขายที่มากขึ้นของตลาด cryptocurrency จากการมาของโดนัลด์ทรัมป์โดยการยื่นเรื่องต่อกองทุน ETF ของ XRP การลาออกของประธาน SEC อย่างแกรี่ และกระแสข่าวการเปิด Stablecoin ของ RLUSD ส่งผลให้ราคาของสกุลเงินดิจิตอลพุ่งสูงขึ้นไปอีก โดยทางกราฟของ LUNC ยังคงแสดงลักษณะถึงการเป็นเทรนขาขึ้น โดยล่าสุดราคาของเหรียญ LUNC นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 168 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัวก่อนจุดทศนิยม 1 ตำแหน่งต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เห็น ราคาของเหรียญมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันบวกเพิ่มขึ้นมา 3.69%โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียว ในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง MACD หรือ MACD นั้นยังคงบ่งบอกว่ายังคงเป็นเทรนขาขึ้น โดยเส้นสัญญาณ MACD ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น Signal Line และยังคงยืนอยู่เหนือค่าเฉลี่ย MA0 โดยล่าสุดสัญญาณ Histogram ยังคงบ่งบอกว่ามีแรงซื้อมากกว่าวันก่อนหน้านี้ในฝั่งของตัวแนวรับและแนวต้านที่สำคัญ โดยฟิโบนัชชียังให้ระดับแนวต้านที่สำคัญที่โซนระดับราคา 2200 และถ้าหากหลุดพุ่งขึ้นไปได้ แนวต้านที่สำคัญของ LUNC อาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่ 2600 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 3 ตัวก่อนจุดทศนิยม 1 ตำแหน่งต่อค่าเงิน US ดอลลาร์